สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ 10 กันยายนนะครับ วันนี้จะพามาดูการทำรั้วหน้าบ้านนะครับ เนี่ยรั้วหน้าบ้านหลังนี้เลย โอ้โห หลังเนี้ยสวยมาก ใครมาใครไปก็ต้องเหลียวมองนะ โดยเฉพาะศาล นะศาลพระภูมิศาลพระพรหมศาลพ่อปู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยว อันนั้นไว้ก่อนมาดู <laughs> รั้วนะรั้ว ทั้งหมดนะอยู่หน้าบ้านนะยาวจากนู่นเลยนะครับ ไปถึงนู่นเลย 45 เมตรนะทีนี้เลือกใช้เข็มไอ เนี่ยรูปร่างอย่างนี้นะเข็มไอ ยาว 8 เมตรนะกองอยู่นู่นเดี๋ยวพาไปดูทำไมถึงเลือกใช้เข็มไอยาว8 เมตร อันนี้ก็เป็นเข็มไอเหมือนกันเป็นสเตย์นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนที่เขากดนะครับว่า เข็ม 6 เมตรเนี่ยกับ 8 เมตรเนี่ยจะต่างกันเยอะเลย อันนี้คือ 8 เมตรนะ ถ้าเป็น 6 เมตรเนี่ยก็ใช้รถเล็กๆได้นะถ้า 8 เมตรเนี่ยไม่ลง นะครับแล้วก็มันจะเริ่มมี แรงต้านสูงๆนะ ตอนเมตรที่ 7 8 ไอ้1 ถึง 6เนี่ยสบายมากนะเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูสังเกตดูตรงนี้นะ มันจะตัวลอยเลย นะแต่อันนี้เมตรที่ 6 ไปแล้ว 6 ไปแล้ว 7 8ไม่ลอยนะ <laughs> ไม่ลอยแต่ว่ามันเริ่มมีแรงต้านตรงเมตรที่ 7 นะจุดอื่นเนี่ยก็จะลอยบ้างนะเพอเอิญตรงนี้น่าจะดินนิ่มนะข้างล่างนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้า 6 เมตรเนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่เหมาะกับการทำรั้วนะ โดยเฉพาะเข็มกลวง 6 เมตรนะไม่เหมาะเป็นอย่างยิ่ง เดี๋ยวดูตอนกด เดี๋ยวจะพาดูอีกทีตอนกดนะทำไมเลือกใช้เข็มไอนะเข็มไอรูปร่างเป็นอย่างนี้เนาะ นี่แรงเสียดทานเยอะกว่าเข็มกลวง 6 เมตรและเวลาที่เห็นร่องนี้ไหมเวลามันจะไปล้มอย่างเงี้ยนะครับ ร่องแบบนี้จะให้ความต้านทาน นะการนี่โยกไหวได้ดีกว่าเข็มกลวง 6 เมตรนะเข็มกลวง 6 เมตรเนี่ยไม่ได้มีความแข็งแรงเท่านะเนี่ย เข็มกลวง 6 เมตรเนี่ยไม่ได้มีความแข็งแรงเท่าเข็มไอนะอันนี้ I18 ด้วยนะ ลองดูนะนู่นนะ เดี๋ยวดูจะกดอีกลูกหนึ่งอีกต้นหนึ่ง นะก็ต้นนั้นค่อนข้างจะแข็งไปถึงดินข้างล่างนะเพราะว่าตอนเข็มนำเนี่ยเจาะดีแทบไม่ลงเลย นะเดี๋ยวพาดูนะ ทวนอีกทีนะเรากำลังจะทำรั้วบ้านนะรั้วหน้าบ้านยาวทั้งหมด นู่นนะจากนู่นถึงนู่นนะครับ45 เมตรนะ เว้นช่องไว้คำนวณพอดีที่ 2.8 เมตรนะจริงๆก็เว้น 3 เมตรนั่นแหละแต่ว่า 2.8 เมตรกำลังสวยกับข้างบนด้วยที่เราจะดีไซน์นะเดี๋ยวเราจะกดลงเป็นน่าจะเป็นเสาสเตย์นะค่อนข้างจะ <laughs> มีอุปสรรคเยอะมากนะข้างบนก็ต้องตัดไม้กันลงมาเยอะเลย นะ ย้ำอีกทีนะ เดี๋ยวผมให้ดูโชว์แบบนะ แบบรั้วหน้าบ้าน ที่ดีไซน์ไปเรียบร้อยแล้วนะ ว่าจะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็ใช้เข็มยาว 8 เมตรเนี่ย8 เมตรนะ เข็มไอเลย ยาว 8 เมตรหน้า 18 เซนคูณ 18 เซนเขาเรียก I 18นะ ซึ่งถ้าใช้รถแมคโครเล็ก เล็กกว่านี้ไม่ได้เออไม่ใช่ไม่ใช่แมคโครเล็กกว่านี้ไม่ได้นะ กดไม่ลง เพราะว่าเหตุว่า เนี่ยมันไม่สูงพอ นะสองคือแรงไม่ได้ นะแรงไม่ได้ อันนี้ที่มันกดลงเมื่อกี้เนี่ยก็เพราะว่าเราใช้เข็มนำไปตั้ง 2.5 เมตรนะเดี๋ยวดู อันนี้ก็อยู่ตรงนี้เลย การเข้าขากันระหว่างคนขับกับคนจับนะ อันนี้เข็มนำไปแล้ว ตอนนี้กดนะ ถ้า เมื่อกี้เข็มนำลงไปอ่ะ ซวบเลย แต่ว่าก่อนลงเนี่ยมันค่อนข้างจะติดอะไรนิดนึงนะ แต่ว่า เข้าใจว่าต้นนี้ไม่ค่อยมีปัญหา ทำต้นไม้เขาพังอีก <laughs> เห็นไหมถ้าเป็นเข็มถ้าเป็นรถเล็กนะ แมคโครเล็กเนี่ยไม่ได้นะ ไม่ได้เลย อันนี้ก็ถือว่าชมบ้านหน่อยบ้านนี้นะ4 ล้านนะ บ้านเปล่าๆแต่ว่าเจ้าของบ้านบอกว่ามันโอ้โหนั่นนู่นนี่เพิ่มเติมกลายเป็น5 ล้านน่ะ5 ล้านกว่าแหละนะ ก็สวยดีนะ เดี๋ยวว่างๆผมจะพาไปดูข้างในแต่ขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อน <laughs> ตอนนี้มาทำรั้วเขามาให้เข้าบ้านนะ มาดู ตอนนี้เข้าใจว่าไม่น่าเป็นปัญหาหรอกนะเพราะว่า ตรงนั้นกิ่งไม้ก็ต้องตัดทิ้งอยู่แล้วนะก็แต่ว่ารถเนี่ยนะ อันนี้ PC 130นะ ผมเห็นมันเขียนอย่างนั้นนะผมไม่รู้หรอก <laughs> ว่ามันหมายความว่าอะไรแต่ถ้าเล็กกว่านี้ไม่ได้นะ เอาละเดี๋ยวจะดึงลงมาแล้วก็กดลงไปนะ ทีนี้ปัญหาคือขนาดแขนมันสูงขนาดนี้นะ มันยังไปไม่ถึงเลย โอ้ติดต้นไม้ติดต้นไม้ นะอุปสรรคเยอะมากนะเนี่ยเจอต้นมะขามด้วย น่าจะไปคล้องต้นไม้นะเดี๋ยวถ้างั้นผมขอไปจัดการกับเรื่องตรงนี้ก่อนเดี๋ยวหยุดคลิปเท่านี้ก่อนนะครับหยุดคลิปเท่านี้ก่อน เดี๋ยวไปจัดการปัญหาก่อน